สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มาคุยกันต่อในเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ เพราะว่าผมเองก็ได้ไปสร้าง วัดที่วัดป่าเทพนิมิตรนะครับท่านก็อาจจะได้เห็นกันมาหลายหลายคลิปแล้วนะครับ ทีนี้ตอนนี้ก็การก่อสร้างวัดก็ดำเนินต่อไป เรื่อยๆนะครับตามสภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็เมื่อสร้างศาลาอุโบสถนะ ซึ่งศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ในอนาคตก็คิดกันแล้วว่าน่าจะ ใช้เป็นพระอุโบสถไปด้วยในที่สุดเพราะว่าวัดป่า วัดป่าเราจะไม่เน้นเรื่องการสร้างวัตถุถาวรมาก สร้างเฉพาะที่ เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาหรือ เรียกว่าเป็นประโยชน์ในการใช้งานนะครับพูดเป็นภาษาชาวบ้าน เพราะนั้น เมื่อเป็นอุโบสถด้วยในวันข้างหน้าเนี่ยก็คือจะต้องมีองค์พระประธาน พอมีองค์พระประธานแล้วนี่ก็ ก็ได้นั่งคุยปรึกษากันนะครับกับหลวงปู่แล้วก็ไวยาวัจกรและก็ชาวบ้าน ก็มีความเห็นว่าจะสร้างเป็นองค์พระ รูปจำลอง พระพุทธชินราชนะครับไว้ในศาลาปฏิบัติธรรมหรือในอุโบสถหลังนี้นะครับ ทีนี้ในการที่จะเทหล่อ ก็คือได้คุยกันว่าไปเทหล่อที่วัดดีที่สุด ก็คือสาธุชนทั้งหลายก็จะได้เดินทางมาร่วมบุญกันนะครับแล้วก็มันจะเป็นมิ่งฝันนะในความเป็นมงคลเป็นกำลังใจ นะครับที่สาธุชนได้ไปเรียกว่าได้ไปหล่อหลอมหรือว่าได้ไปเทแผ่นชนวนต่างๆลงในองค์พระที่จะสำเร็จเป็นองค์มาประดิษฐานไว้ในศาลาปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ เพราะนั้นเมื่อได้เทหล่อที่วัดเนี่ยความศรัทธามันก็จะมีมากขึ้นนะ ก็คือก็เลยตัดสินใจว่าเทหล่อเมื่อเทหล่อก็ต้องปั้นหุ่นจำลององค์พระพุทธชินราชหน้าตักเจ็ดสิบเก้านิ้ว นะครับ ก็ค่าช่างอยู่ที่ประมาณล้านสองนะครับเบ็ดเสร็จคือเทเป็นองค์แต่งสมบูรณ์เอาประดิษฐาน ทั้งหมดคุยกับช่างเรียบร้อยแล้วคือล้านสองในตอนนี้ก็คือ อ่าช่างก็ ดำเนินการปั้นหุ่นอยู่ ในช่วงที่ช่างดำเนินการปั้นหุ่นอยู่ผมเองในฐานะประธานนะครับประธานในการดำเนินการในการจัดสร้าง ก็จึงได้ ทำพระพุทธชินราชเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับขึ้นมา หนึ่งพัน องค์ หนึ่งพัน องค์เนี่ยเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่ร่วมกองบุญนะครับกองบุญกองละ หนึ่งพัน บาท กองบุญกองละ หนึ่งพัน บาทก็ จะมอบ ให้เป็นที่ระลึกหนึ่งองค์นะครับ หรือว่าท่านที่มีจิตศรัทธา ห้าบาทสิบบาทก็สามารถทำได้นะครับสามารถทำได้นะครับ ก็ส่วนที่ ท่านจะเป็นเจ้าภาพกองบุญเป็นเจ้าภาพกองบุญเลยกองละ หนึ่งพัน บาท เมื่อท่านได้ร่วมบุญแล้วโอนเงินเข้าบัญชีวัดแล้วนะครับให้โอนเงินผ่านเข้าบัญชีวัดเลยนะครับไม่ต้องโอนมาที่ผมโอนเงินเข้าบัญชีวัดเลยเพียงแต่ท่านเมื่อท่านโอนเงินเข้าบัญชีวัดแล้วก็ส่งหลักฐานเข้ามาหาผมนะครับ ใน Facebook ส่วนตัวก็คือปิยพัชร์ อ่ำสำอางนะครับ หรือว่าจะแท็กไลน์ผมมาก็ได้ ไอ ดี ไลน์ผมก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง นะครับเป็นเบอร์มือถืออันนี้ก็แท็ก ไอ ดี ไลน์มาได้เลย นะครับเมื่อท่านได้ร่วมบุญไปแล้วนะครับก็ส่งหลักฐานส่งหลักฐานมาให้ผม ผมก็จะได้ส่งที่ระลึกนะครับซึ่งเป็นพระพุทธชินราช นะครับเนื้อมหาชนวนนะครับ สร้าง หนึ่งพัน องค์ การสร้าง หนึ่งพัน องค์เนี่ย ไม่ได้สร้างจากวัตถุดิบโรงงานนะครับ เป็นการนำเหรียญครูบาอาจารย์ต่างๆในประเทศไทยนะครับเป็นเหรียญครูบาอาจารย์ต่างๆเครื่องรางของขลังตะกรุดโทนนะครับในประเทศไทยเนี่ยมากมายหลายจำนวนหลายครูบาอาจารย์ที่ ไม่สามารถที่จะ บรรยายได้หมดนะครับเอาที่ในสากลคนรู้จักกันเนี่ยก็จะเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก ประจวบคีรีขันธ์หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังประจวบคีรีขันธ์ หลวงพ่อคงวัดเขากิ้งเพชรบุรีหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐมหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม นครปฐมหลวงพ่อสังงาวัดหนองม่วงราชบุรีนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ นะครับหลวงปู่แหวนสุจินโน เนี่ยแล้วก็ ครูบา เกษมเขมโกเยอะแยะมากมายอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับซึ่งเป็นเหรียญครูบาอาจารย์ต่างๆรุ่นต่างๆเยอะแยะมากมายที่นำมาหลอมแล้วก็เทเป็นองค์ เนื้อชนวนพระพุทธชินราชจำนวน หนึ่งพัน องค์ตอกโค้ดตอกหมายเลข ทุกองค์นะครับแล้วก็หลวงปู่ท่านก็หลวงปู่เคนท่านก็ได้อธิษฐานจิต เป็นอย่างดีนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยผู้ที่ได้รับไปก็มีประสบการณ์มีประสบการณ์กันแล้วนะครับมีประสบการณ์ข่าวดังไปกระชอนเลยเรียกว่าฝานฟันไม่เข้านะครับอันนั้นเป็นความเชื่อและความศรัทธาในส่วนตัวนะครับผมจะไม่เอามาล้วงลึกมากนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเชียร์นะครับเพราะว่าเรามาสร้างบุญทีนี้การสร้างบุญเนี่ยการสร้างพระพุทธชินราชเนี่ยหรือสร้างเป็นพระพุทธรูปเนี่ย อานิสงส์มันย่อมเกิดขึ้นนะครับอานิสงส์คำว่าอานิสงส์บุญเนี่ย นะครับอานิสงส์ของบุญเนี่ยมันย่อมบังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะบังเกิดในอดีตชาติ หน้าหรือปัจจุบันชาตินะครับ ย่อมบังเกิดขึ้นแน่นอน อย่างน้อยเนี่ยคือความสบายกายความสบายใจที่ได้สร้างบุญ แล้วบุญกุศลที่ได้สร้างพระพุทธรูปเนี่ยองค์ใหญ่เนี่ยสร้างพุทธชินราชเนี่ยมันจะเป็นอานิสงส์ไปถึงอกุศลในอดีตชาติที่เราได้ทำนะครับถ้าเราเคยได้ทำอกุศลอะไรไว้แล้วแต่เนี่ยที่เราไม่สามารถอย่างรู้ได้หรือจะเป็นอกุศลในปัจจุบันก็ดีเนี่ยเมื่อเราได้มีจิตศรัทธาน้อมนำได้สร้างองค์พระพุทธรูปสำเร็จหรือว่ามีจิตน้อมนำที่ได้สร้างพระพุทธรูปแล้วเนี่ยอานิสงส์ตรงเนี้ยจะให้อกุศลกรรมที่เคยมีมาอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติเบาบางลงจากหนักเป็นเบา จากเบาก็ทุเลาหายไปนะครับ แล้วก็จะเป็นอานิสงส์ที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครอง พยันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่เราจะเจอเนี่ยถ้าไม่ใช่วิบากกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าจะปกป้อง ป้องกันในสิ่งนี้ได้นี่คืออานิสงส์และอานิสงส์แห่งบุญนี้ก็จะให้เมื่อเราได้ละจากชาตินี้ไปแล้วยังไม่ถึงนิพพานเนี่ย อานิสงส์ก็จะนำสู่ไปสู่ภพภูมิที่ดีมีชั้นสวรรค์เป็นที่ตั้ง แล้วก็จะเป็นผู้ที่ มีความรุ่งเรือง นะเป็นผู้ที่มีความรุ่งรุ่งเรือง แล้วก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญามากแล้วก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญาในอานิสงส์ของการสร้าง พระพุทธรูปประดิษฐานไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับ ทีนี้ตอนนี้ก็ผมเองก็ได้ หากองทุนหาปัจจัยเนี่ย ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ประมาณห้าแสน ห้าแสนบาทและห้าแสนบาทจากคนที่ร่วมบุญกองบุญกองละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ คนที่ร่วมกำลังศรัทธาทำได้หมดนะครับไม่ใช่ว่าดูคลิปผมแล้วอาจะตั้งใจโอ้ทำไมฉันมีน้อยบาทเดียวสลึงเดียวก็ทำได้นะครับเป็นอานิสงส์หมด อานิสงส์หมดทุกอย่าง ที่เรามีจิตศรัทธามีความตั้งใจแม้แต่น้อยนิดก็จะเป็นอานิสงส์ทั้งหมด นะครับเป็นอานิสงส์ทั้งหมดในการที่จะหล่อพระพุทธรูปหรือองค์พระพุทธชินราชหน้าตักเจ็ดสิบเก้านิ้วนะครับในคลิปนี้ผมก็ได้ขอเชิญชวนนะครับขอเชิญชวนทุกท่าน ผ่าน คลิปนี้เลยนะครับการโอนโอนเงินนะครับโอนเงินเข้าบัญชีวัดโดยตรงเลยนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีวัดโดยตรงเลยตามที่ผมให้หมายเลขบัญชีไว้ด้านด้านล่างเนี่ยนะครับ โอนเข้าไปบัญชีวัดเลยแล้วก็ท่านก็แท็กผมมาถ้า เฟซบุ๊กส่วนตัวของผมก็ปิยพัชร์อ่ำสำอางนะครับถ้าจะแท็ก ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง ก็ส่งหลักฐานการทำบุญนั้นมาให้ผมผมก็จะจัดส่ง วัตถุมงคลเป็นวัตถุมงคลที่ระลึกคือองค์พระพุทธชินราช เนื้อมหาชนวนไปให้เป็นที่ระลึก กองบุญละหนึ่งองค์นะครับ ก็การผมที่สร้างวัดมานี้นะครับก็สามปีนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยอ่าอย่างที่ได้เห็นภาพที่เห็นนะครับตอนนี้ก็คือช่างเองก็ อ่ายังทำงานอ่าอยู่เรื่อยๆนะครับตามกำลังในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ อ่าช่วงโควิด สิบเก้า นะครับทุกคนก็สาหัสสากรรจ์แต่กุศลผลบุญเราก็ทำ ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วไม่ได้รีบร้อนไม่ได้รีบร้อนเพราะว่าเอาไปตามสภาวะนะครับผมเองก็ในฐานะประธานผู้ไป มีโอกาสได้เป็นประธานได้ไปสร้างวัดจนสำเร็จแล้วก็จะสร้างพระพุทธชินราชองค์ใหญ่นะครับก็เหมือนกับผมเนี่ยเป็นสะพานบุญ เพราะว่าสำหรับตัวผมคนเดียวก็คงจะทำสำเร็จไม่ได้ ก็อาศัยบุญจากพุทธศาสนิกชนนะครับทั่วประเทศนะครับที่รู้จักกันก็ดีนะครับไม่รู้จักกันก็ดีเมื่อได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับเมื่อท่านมีจิตศรัทธาอาจจะชักชวน ญาติคนในบ้านญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับที่เรา เป็นสายบุญด้วยกันนะครับก็ขอเชิญนะครับ ก็คือตามที่ผมบอกเลยไม่มีการโอนเงินมาหาผมนะครับให้โอนเงินเข้าวัดโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ปีนี้เองผมก็ยังเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับปลายปีก็เดือนตุลาก็จะเป็นเจ้าภาพกฐินอีกนะครับ สี่ปีนะสามปีที่ผ่านมาผมก็เป็นเจ้าภาพกฐินปีนี้ผมเองก็ ก็ได้ชักชวน พรรคพวกเพื่อนฝูงไว้อีกจำนวน มากมายเหมือนกันนะครับก็จะทำไปเรื่อยๆตามกำลังนะครับเราไม่เน้นว่าจะต้องได้เงินมหาศาลเท่านู้นเท่านี้เราเอาจากศรัทธาที่แท้จริงที่จะร่วมบุญในการสร้างบุญกันในครั้งนี้นะครับนั้นผมก็ ฝากไว้ตรงนี้สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ร่วมบุญกันมานะครับมีจิตศรัทธามีใจเป็นบุญ ขอให้ทุกท่านปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ท่านและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองจงมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการเทอญสาธุสาธุอนุโมทามิ